นี่ไง
ไหนเลขสี่
อันเนี้ย
การกระบาดชึบชึบ
กากบาท
อืม
อ่า
อ่านับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แปด
แปด
ไหนเลขแปด
เก้าสิบ
อันไหนเลขแปด
อันไหนเลขแปด
อันนี้
ไม่ใช่
อันนี้ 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 อันไหนอันนี้เหรอ
อันนั้นแหละ
หนึ่ง
สองสามสี่
ห้า
ห้า
หก
ไหนเลขหก
มีกี่อัน
สองอัน
หกอัน ไหนเลขหก
เอออันอันนี้
อยู่นี่
อันนี้
นี่
มีกี่อัน
พอ
สอง
หนึ่งสอง
อัน
สาม
เจ็ดห้า
มีกี่อัน
หก
ห้าอัน อันไหนเลขห้าครับ
อันนี้ อันนี้เหรอ
ครับ
อันนี้อันป้าย
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสาม
มีกี่อัน
สอง
สามอันอันไหนเลขสาม
เออเออ
ไหนเลขสาม
อันนี้ยิงต่อกากากา
เร็วๆลูกเร็วๆไหนเลขสามอันนี้นะ
อากะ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 
อากากบาท อ่านับเถอะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่ ห้าหก
ห้า แปด
เจ็ด
เก้า
แปด เก้า สิบมีกี่อัน
คือ อื
สิบอัน อันไหนเลขสิบ
สิบอันอันไหนเลขสิบ
อันนี้
อันไหนเลขสิบครับ
หวยมันไม่ชอบเลย
อากากบาทเลขสิบ
อันนี้เหรอ
ใช่ พอลูก
เฮ้ยต้องเกะโอก่อนดิ
อันอันไหน อันนี้มีกี่อัน
บอกด่วนเร็ว
อันเดียวอันไหนเลขหนึ่ง
อันเดียว
อันไหนเลขหนึ่ง
อันนี้ มือ
อ่านี้
นี้มีกี่อัน
นอนแล้วเนี่ย